Hi สวัสดีครับ ผมMikiCHเองครับผม วันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Dead by Daylight ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกของผมอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนิดนึงนะครับ แล้วก็เกมนี้นะผมใส่แว่นตาเล่น ซึ่งตาของตัวรัฐพอดีผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ เชิญชมกันได้เลยครับผม ทำไมมันหาห้องนานจัง My God
5 minutes later.
ป่าหลบภัย ด่านนี้รู้สึกว่าป้าเหลี่ยมจะเด่นๆอยู่ ด่านใช่จริงด้วย รอบตรงกลางต้นไม้ใหญ่นี่เล่นยากมากเลยครับด่านนี้ส่วนตัวสำหรับผม ฆาตกรเดินเนิร์สซะด้วยเล่นยากเลยอะตัวเนี้ย เฮ้ยแมวผมมองอะมันมาหาผมเหรอ เฮ้ยใช่ อ๋อ เมื่อกี้มัน ได้ยินเสียงเครื่องผมซ่อมแล้วก็มาหา นั่นไงนั่นไงนั่นไง ผมซ่อมก่อนแล้วกัน โอ้ยมันไล่เพื่อนแล้ว ผมควรจะไปซ่อมผมควรจะไปช่วยเพื่อนดีอะ แต่เพื่อนวิ่งมาแถวนี้ใช่ไหม ผมรอช่วยแล้วกัน รอจังหวะรอจังหวะ ลงมาได้สวยงามเฮ้ยชิบหายแล้ว
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
เอ้ยมันเห็นผม วับ โอเคต้องวิ่งฉีกก่อนนะตรงนี้ได้ ทุย <laughs> พูดผิดมันจะมีห้องวีนะเราไม่ควรจะไปห้องวี เก็บการจูเนก็คือเราต้องพยายามหลอกมันนะฮะหามุมอับสายตาของมัน มันจะเวลาวิ่งไม่ได้ไม่เห็นเรา เราก็ต้องหลอกมันหน่อยนะฮะเวลาเล่นเจอเดอะเนิร์สเนี่ยเวลาวิ่ง เราต้องวิ่งหลอกมันนิดนึง เอ้ยโดนอ่ะเสียดาย เพื่อนอาจอยู่หลังต้นไม้ เห็นเพื่อน รอจังหวะต้องมีคนหนึ่งซ่อมนะไม่มีใครซ่อมเลยอะ ลำบากแล้วทีนี้ โอเคครับโอ้ยมันบั๊กอ่ะมันกระตุกอ่ะ โอ้ยบั๊กแย่มากเลยนะผมส่วนตัวผมไม่ชอบเลย เนี่ยมันบั๊กอ่ะมันกระตุกมากเวลาวิ่งหันซ้ายหันขวา เฮ้ยเพื่อนคนนี้ไม่ธรรมดา ฮิวไหม โอเคฮิวครับ เพื่อนใครรู้ก่อนแพ้นะ ใครรู้ก่อนแพ้นะเพื่อน ใครรู้ก่อนแพ้เพื่อนแพ้ไปแล้วผมไปก็ได้ขอโทษ โอ้ยไม่ได้อ่ะผม โอ้เสียดายเพื่อน โอ้ยผมเล่นอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับ <laughs> เราเอาใหม่ได้ใช่เรามีเกมใหม่เสมอชีวิตเรามีพรุ่งนี้เสมอนะ ไม่ได้ลุยเกมต่อไปดีกว่าครับเกมเมื่อกี้ตายไปก็ เศร้าเนาะ ในที่สุด อ้าวพิมพ์อะไรค้างไว้ ทำไมมีแค่2คนเองล่ะอีก2คนหายไปไหน ฆาตกรกดได้ดีแล้วด้วยยังไงมาแล้วมาแล้ว โอ้สองคนนี้มาด้วยกันนั่งกันเลยดูจากชื่อ ไออูดไอแอด เวลาเพื่อนเราพร้อมแล้ว เราไปลุยกันดีกว่าไหมเพื่อน ที่พักตากอากาศเขาออมอน แต่ของตัวละครลีเจียน เราซ่อมเครื่องนี้เลยดีกว่าเฮ้ยผมเป็น Obsession ด้วยล่ะ ไม่เป็นไรครับเราไม่กลัว ผมกลัวจัง <laughs> ไม่นะ แต่ผมมีแมวอยู่นะถ้าเกิดมันมองมามันก็ขึ้นผมก็ หายห่วงได้อยู่อุ้ย เฮ้ยมันมองมาจริงด้วยอ่ะ เฮ้ย Trapper วาง trap ตรงนั้น ไปเครื่องนั้น อย่ามาระแวงอย่ามาระแวงผมไม่ได้อยู่ในตู้ซะหน่อย ไปเลยนะไปเลยนะ มันเห็นผมซะแล้ว มันไม่ได้วางแถบไว้ใช่ไหมเนี่ย ผมวนไปนี้ได้อยู่นะ เอ้ยเจ็บจัง คนรอบสั้นดีกว่านะ เฮ้ยเพื่อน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  เพื่อนป้าเอ้ยทำอะไรเนี่ย เมื่อกี้เพื่อนมาบล็อกทางผมเฉยเลยอ่ะตกใจหมดเลย โอ้ย ห้องหลังให้ช่วยไม่ได้ โอ้ยห้องวีด้วยอ่ะ ผมไปช่วยเพื่อนได้อยู่นะ มันกลับมาแล้วอ่ะ มันน่าจะเห็นรอยเท้าผมด้วยรอยเท้าผมด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวบล็อกให้เพื่อนทีนึงมา โอเคไปเพื่อนไป ไปผมฮะ เฮ้ย ต้องเสีย เปล่า โอ้ยเยี่ยมกูด มาดิครับ ก็วิ่งสวนไป แล้วก็มาเล่นที่เดิม โอเคอยู่ เฮ้ยเพื่อนเจ็บแถวนี้เหรอ อ๋อเพื่อนที่อยู่ข้างหลังนี่เลยนี่นะ งงดิฆาตกรหาไม่เจอโอเค โอเคไปได้เพื่อนคนนั้นนะผมฮิวให้เสร็จก่อนดีกว่า ใครโดนเนี่ยเอ้า หันข้างไปอ่ะไม่ได้วิ่งฉีกก่อนเพราะว่า ถ้าเล่นใกล้ๆเพื่อนเดี๋ยวไม่มีมันช่วยไม่ได้เราต้องวิ่งฉีกไปที่อื่น ผมเจอไม้ให้เล่นละ มีแท็บไหมไม่มีโอเคสวยอยู่ครับ เราใส่วิ่งสวน หายไปไหนแล้วเอากลับไปหาเพื่อน ไม่มีใครไปช่วยเหรอ ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยเหรอ เอ้ยช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว ผมต้องรอซับเพื่อนเพราะเพื่อนรอบนี้มันตายแล้วอะ เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผม ไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผม ไม่เห็นผมก็บ้าแล้วมันระแวงไปทั่วเลย เออ เออ รอให้ก่อนรอให้ก่อนสักทีหนึ่ง แวบ โอเคโอเค โอเค เทกันไปเทกันมา โอ้โหนี่มัน อ้าว โอ้ย ลำบากจัง โอ้ยไม่ช่วย ไม่ทันอ่ะเพื่อนตายแล้วว่าเสียดายอ่ะ ช่วยหน่อยทำไม่ได้ Rest in peace <laughs> ช่วยเพื่อนไม่ได้อ่ะ ก็อยู่แถวนี้เหรอ อ๋ออยู่นั่นนี่หว่ามันเห็นผมแล้ว ส่วนตัวผมรู้สึกว่าแท็ปเปอร์เป็นตัวละครที่วิ่งเร็วกว่าฆาตกรตัวอื่นทั่วไปนะ เวลาวิ่งลำบากนิดนึงอะ
Oh my God! Inhuman reactions!
เอ้ยเจ็บ มันได้ผมตอบปะ ไม่ได้ โอเคไปไหนต่อดี มันอยู่ทางโน้น <coughs> โอ้ยเจ็บคอเลยอะ ไปหาเครื่องซ่อมดีกว่า ผมว่าเมื่อกี้บ้านไม่ใช่เมื่อกี้ดิตั้งนานแล้วตั้งแต่ต้นเกม ฆาตกรไปวางแท็บไว้ตรง สักครู่นะ ผมกลัวเหยียบแท็บอะ น่าจะวางแท็บไว้ตรง หน้าต่างเช็คแถวนี้ก่อน จริงด้วยอุ้ยแท็บเจ็บปะเนี่ยผมกลัวแท็บเจ็บอะ โอเคแท็บไม่เจ็บสวยครับ add-on ฆาตกร Trapper เนี่ยมันจะมี add-on หนึ่งนะที่ เวลาปลดแท็บแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเราเจ็บ ก็ลำบากเหมือนกันนะเวลาเล่น เจอ add-on นี้ก็ พยายามอย่าไปปลดแท็บเอาเนาะ โอเคโอเค อะไรอะ เฮ้ยเจอท่อเหรอ อ๋อที่มันไม่ซ่อมเครื่องเพราะมันเจอท่อเหรอ อ๋อให้ช่วยหาท่อโอเค ผมว่าใช่นะ เป็นไปได้สูงเลยแหละว่าให้หาท่อโอ้โอ้ แล้วเมื่อกี้ผมวิ่งผ่านมาได้ไงวะ What งงอ่ะวิ่งผ่านได้ไงอ่ะ ไว้เพื่อนหาท่อ ไม่ได้เพื่อนเลยอะเนี่ย ที่ผมก็งงนะคือผมวิ่งผ่านมาไม่โดนแท็บแต่เพื่อนโดนเฉยเลย บล็อกบล็อกครับบล็อก เฮ้ยตายยากเหรอ นี่ยังไปอ่ะ ผมว่าจะไปอีกตู้อีกช่องหนึ่งเมื่อกี้ เพื่อนเจอท่อได้ยังอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นผมแล้ว ไปเพื่อนไป มีฉีกมีฉีก ดูสิมันจะได้ใครมาได้เพื่อน หาท่อก่อน เพื่อนจะหาท่อใช่ไหมดูจากสภาพแล้วอะแต่ท่อมันอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย เป็นการบล็อกเอา เฮ้ยเพื่อนอะไรอะ อ๋อบล็อกแทนอย่างเงี้ยเหรออ๋อ เจอท่อแล้วเพื่อน ไม่ได้อ่ะเจอท่อแล้วนะเพื่อน ฮิวเสร็จก่อนฮิวแล้วก็ พาเพื่อนมาท่อ ห้องบีหรอไม่ใช่หรอก ห้องบีไม่ทันมั้งดิ้นหลุดก่อนหรือเปล่า เอ้ยโอ้โหช่วยเพื่อนไม่ทันอ่ะ หมดอ่ะ เพื่อนมีท่อมีกุญแจเหรอเพื่อนเห็นมันย่อๆผมก็ดูว่ามันมีกุญแจ ผมก็ดูสาเจอท่อแล้วอ่ะ คิวเพื่อนก่อนไหม คิวเพื่อนก่อนดีกว่านะ เย้ เย้ วู้ว่าแล้วมีกุญแจจริงด้วย สุดยอด สุดยอด my friend GG well play ครับผม เอาละครับ ก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ซึ่งบอกเลยว่า รอดเกมเดียว <laughs> ตายอีกหนึ่งเกมไม่เป็นไรครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม กดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย